ข้อที่ 1 ก็คือเรื่องสถานการณ์นี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงการกระทำแบบเดิมๆของฝ่ายกัมพูชานะครับ โดยเป็นการรุกรานไทยและปฏิเสธการกระทำดังกล่าว ซึ่งรวมถึงการยั่วยุในรูปแบบต่างๆ เช่นการลอบวางทุ่นระเบิดของกัมพูชานะครับ ถึงแม้ว่ากัมพูชาจะพยายามสร้างภาพในการเรียกร้องสันติภาพและการใช้ความยับยั้งชั่งใจ แต่ก็กลับเป็นฝ่ายยุยงนะครับ ยั่วยุและรุกรานก่อนเสมอนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือไทยนั้นเองมุ่งมั่นปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องดำเนินการทางทหารจนถึงที่สุด เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยครับ ประเด็นที่ 3 ก็คือทางประชาชนคนไทยนั้นหมดความอดทนอดกลั้นแล้วนะครับ ต่อการดำเนินการของกัมพูชาที่ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของประเทศไทย รวมถึงการที่คนไทยนั้นต้องเผชิญกับภัยคุกคามต่อความปลอดภัยมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ดังนั้นรัฐบาลไทยก็จึงต้องใช้ความหรือต้องให้ความสำคัญสูงสุดนะครับ ในการปกป้องอธิปไตยและประชาชนของเรานะครับ ทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ จนกว่าอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยนั้นจะไม่ถูกคุกคามครับ ประเด็นที่ 4 ก็คือท่าทีของไทยนั้นก็คือรวมถึงการปฏิบัติทางทหารเนี่ยจะดำเนินไปจนกว่ากัมพูชาจะเปลี่ยนแปลงจุดยืนนะครับ เช่น การกลับมาเลือกเดินบนทางเดินสู่สันติภาพที่แท้จริงนะครับ และประเด็นสุดท้ายนั้นก็คือกัมพูชานั้นเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงต่างๆนะครับ รวมถึงข้อตกลงหยุดยิง และถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Declaration ที่ได้มีการลงนามที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียที่ผ่านมาด้วยนะครับ อันนี้คือทั้งหมด 5 ประเด็นสำคัญที่ทำให้ไทยนั้นเราหมดความอดทนอดกลั้น แล้วก็ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องตอบโต้การยิงของทางฝ่ายกัมพูชาที่ผ่านมาครับ